ชมบรรยากาศการไถนา อันนี้ก็เป็นนาน้ำนะคะนี่ ฝนตกเฉาะแฉะ น้ำขังในบิ่งนา แต่ก็ไถได้อยู่ครับ ดินข้างล่างจะแข็งนะคะ ก็เลยไถได้ไม่ติด ด้านล่างจะเป็นดินสมอง น้ำไม่ค่อยซึม นี่ค่ะ เป็นน้ำดินสมองดินแห้งๆ เป็นแอ่งน้ำขนาดใหญ่เลยค่ะ นี่มีอยู่สองแอ่ง แต่ก็ไม่เป็นโหลมนะคะ รถไถลงได้อยู่ ก็จะมีโคลนบ้าง ชมบรรยากาศการไถนา ตอนนี้เข้าฤดูการทำนาแล้วค่ะ เราก็เหลืออยู่สองบิ่งนะคะ เสร็จจากนี่ก็จะย้ายไปอีกที่หนึ่ง ปีนี้ก็ได้หลายเจ้าอยู่ ก็ได้จะประมาณเป็น100ไร่อยู่ ก็เราก็จะเก็บมุมไปพร้อมเลยนะคะนี่ พอรู้สึกไถขึ้นมาดินก็แห้งนะคะ จากที่เปียกๆ ไถขึ้นก็ดินแห้ง ไถดีอยู่แจ๋วเลยจ้า